หวังเว่ยฮาวเกิดที่เมืองผู่หยางมณฑลเหอหนานเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2532 เขาเป็นนักกีฬาซานต้ากังฟูชาวจีน ชกในพิกัดน้ำหนัก 65-70 กิโลกรัม ชื่อเสียงของหวังเว่ยฮาวโด่งดังสุดขีดเมื่อปี 2010 และชาวจีนต่างยกย่องให้เขาเป็นยอดนักสู้ที่เก่งที่สุดในโลก เนื่องจากเขาสามารถเอาชนะยอดมวยไทยเบอร์หนึ่งของโลกในยุคนี้ คือแสนชัยสอคิงสตาร์ในช่วงนั้น แต่ตามที่ดูการชกของแสนชัยในวันนั้น รู้สึกจะผิดฟอร์มมากๆ ราวหน้ามือกับหลังมือ ซึ่งถ้าชกที่ประเทศไทยแบบจริงๆ จังๆ แสนชัยน่าจะต่อขาดไม่มีราคาเล่น สาเหตุที่แพ้ก็อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศและก็การเตรียมตัวไม่ดี ชาวจีนต่างก็หมายมั่นปั้นมือให้เขาได้เป็นราชานักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ แบบเดียวกับบรูซลี โอ้ พวกเขาเชื่อจริงๆหรือนี่ ต่อมาเขาได้ชกกับนักมวยไทยที่เป็นคนไทย และก็มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งในประเทศจีน โดยเขาสามารถเอาชนะกังฟูมาแล้วมากมายหลายคน นั่นก็คือเจษฎาปล้องทอง หรือช้างเผือกมวยไทยอะคาเดมี่ ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาขึ้นมากะตีกันเลยเนาะครับเนาะโอ้ใจห่อนอีหลี เป็นมวยที่สมควรดูคนต่อไป สมควรดูยิ่งนักละเจษฎาป้องทอง หรือช้างเผือกมวยไทยอะคาเดมี่แล้วครับควรนะเห็นบ่ เตะขาน่ะละเจษฎาไว้ ธรรมดาที่ไหนเรา เป็นชาวอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะเอา เตะขาคืนเหมือนกันนะครับหวังเวยฮาว บางคนก็จะบ่ฮู้ ทุกคู่นะครับบอกไม่รู้ว่าใครเป็นไทยใครเป็นจีนนะครับไม่ได้บอกสีกางเกง เอาคนไทยกับสีขาวคนจีนสีแดงทนตัว น่าจ้วงลำตัวแหละเอาหวังเวยฮาวนะครับเนาะ เอาภาษาไทยเฮากะหวังเวยฮาวนะ แต่ว่าไอ้ภาษาจีนอีหลีเขาว่าเวยเนี่ยหวังเวยฮาวเอาจ้วงขวาจ้วงซ้ายนั่นแหละ ว่าสิธรรมดาเอาช้างเผือกเนี่ยเป็นมวยเนี่ยบู้ดุดันด้วยครับขุนเข่าพญายม เป็นมวยนี่บ่ย่อมไผคือกันแล้วมันต่อไปสำหรับสร้างเพียกฮ่าฮ่า เอาคน เมื่อก่อนก็เป็นคนหนองคายเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นขึ้นกับไอ้บึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬนะ อำเภอโซ่พิสัยนั่นแหละ เอายกแรกว่าจังไดจดจดจ้องจ้องตัวเอาเตะพับนอกหนึ่งครั้งเอาหวังไว้เห่าเอาไม่ถึงหยังละบาดนี้เฮ้อ เอาโดนหมัดหรือยังไงเอากรรมการนับ เกกโนซาซีโง ลักชีป้อยจับ กล้วยจับมาตีต่อพะนะเอากรรมการบอกนะครับเนาะ เอาว่ายังไงโดนไปหนึ่งนับมาเอาตัดลำตัวโอ้โหสิธรรมดาที่ เอาชนะแสนชัยมาแล้วจะธรรมดาที่ไหนเล่าวันต่อไป เอาโอ้โห แบ็คคิกอีพ่อแม่โอ้โหอย่างจังเลยนั่นแหละ ดังตั้มรถพี่น้อง เอาว่ายังไงช้างเผือกเนาะเอากางเกงขาวนะครับช้างเผือกนะมวยไทยอะคาเดมี่หรือเจษฎาปล้องทอง เป็นฝ่ายย่างเข้าหาแล้วโอ้โห โดนหมัดแล้วครับก็แต้หูดังป๊อกเลยเมื่อกี้เอาว่าจังได ล่องเมืองเสร็จแล้วก็เจษฎาแหละไว้ขุนเขาพญายม เอากูพระท่านเห็นเขาอยู่เอาแลกกันแล้วแลกกันแล้วเอาเตะขาหนึ่งครั้งนะครับหวังเว่ยห้าวนะครับโอ้อันนั้นหวังเว่ยห้าวนะเอากรรมการเตือนนะครับ จังว่าเตือนว่าจังไดดอกเอาจ้วงมัดขวาโอ้ยเข้าปลายจมูกดังป๊อกเลยว่างั้น หรือปลายขังดังนั่นแหละ เอาจ้วงเขาลำตัวเอาว่ายังไงเอา
แยกสมอแยกบอกแยกกะแยกต้นน้องบักฮานี่แหม
มัน เอาเดินเข้าหาคือเก่าแหละครับเอาโอ้ยแลกมัดกันบ่ถือ เอานั่นแหละจ้วงหัวจ้วงไส้แล้วเอาฝากว่าท่านแล้วบัดนี้ เอาดูเดือดอยู่ดินี่คู่นี่เห็นบ่นั่นทุบลำตัวทุบลำตัวแล้วเอาแท่งเขาเอาจ้วงเอากังฟูแท่งเขามวยไทย มวยไทยต่อยหมัดมันเอาโอ้ยกกหูดังโปกเลยพี่น้อง เอาโดนนับไปหนึ่งครั้งแล้วเอาเมิดยกจริงเฮ้ยจังได เอาเมิดยกนะครับเนาะยกแรกแล้ว เนี่ยเอายกสองเลยทีบัดนี้ เอามาเสได็เบื้องเสายกไปเอาว่าจังไดสารแลกกันดุเดือดนั่นแหละยกสองเอาเตะขาบ่โดนนะครับถูกเตะเขาดุกซ่วงอ้วนหน้าท้อง เอา อยากปากแต่คำว่าเตะดุกซ่วง <laughs> เอาว่าจังไดแบ็คคิกโอ้โหอีกครั้งนึงแท่งขึ้นด้วยเข้าละช่างเปียกเอา ล้มลงไปเห็นตัว เอาเดินเขาหาแล่นเขาหาแล้วเห็นว่าโดนนับเราก็ต้องเรียกคะแนนขึ้นแหละเอาต่อยหมัดเนาะครับเอายังไม่เห็นเขาพญายมเท่าไรเอาเตะขาเอาแลกเตะกันแลกมัดแลกเตะกันนะตัวเอากรรมการเตือน
หัวต่ำเลยระวังหัวต่ำกันระวังหัวต่ำ
เอาหัวเขามาก่อนนะครับวังเว้ยหาวันแล้ว เอาว่าจังไดโอ้โห อีพออีแม่โดนมัดโอ้ย
ซาสีเงาลักฉีกโป้ยโป้ยจับ จับละได้
เอาเมื่อยคือกันละวะมาเสาแหบแหบคือกันละวะมวยจีนวะโอ้ ถึงมัดสวนแล้วครับเนาะเอาวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาแล้วไล่จ้วงแล้วเอาว่าจังไดดุเดือดเลือดพล่านนั่นแหละ บ่แม่นธรรมดาที่ครับเนี่ยมวยจีนนี่เอาหวังเว่ยฮาวนี่สิธรรมดาตี เอาแลกหมัดกับแสนชัยก็แลกมาแล้วไหม เอาช้างเผือกนี่เป็นมวยหมัดกับมวยเขาเนาะครับ เอา ไล่จ้วงแล้วโอ้ยเขาแต่หูดังพัวคือกันแล้ววะมา เอาเตะใส่แล้วเอาต้อยขวาหันแล้วธรรมดาเอาแท่งเข้าขวาโอ้ยเอาพุ่งกับหัวชนนะครับเนาะมวยจีนเอากรรมการว่าจังไหนเอากรรมการเตือน
อย่าเอาหัวไปตำเขาอย่าเอาหัวไปตำเขาอย่าเอาหัวไปตำเขา
นะ เอา เมิดแห้งกันแล้วเอาลองดูนะเอาช้างเผือกนี่บ้วยพละกำลังเหลือเฟือที่ช้างเผือก ไล่แล่นสร้างตายมาสี่ตัวมันอ้วนแท่งเขาโอ้โหเอา ไหนล่องเบิ่งเสร็จแล้วขุนเขาพญายมเอาโดนไปสองนับนะครับเอาก้าวเข้าหานั่นแหละ เอาแท่งเข้าไส้เอาไม่ถนัดไม่ถนัดนั่นแหละเอามัดโอ้โหดังจึกเลยพี่น้องเอา ลองเบิ่งเสร็จแล้วลองเบิ่งเสร็จแล้ว กับช้างเผือก ว่านะเห็นบ่ กำลังมหาศาลโอ้โห ขี่หักในไป เอา แลนไล่นั่นแหละสะใจท่านผู้ชมนะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่มีเศร้าเสียงนะครับนะโอ้โหเอาลากคอมาโอ้ยล้มทวนมาแล้ว กรรมการ
ลุกทำไม
พนักกรรมการว่าเอา ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมเหมือนเก่านะเอาจ้วงมัดขวาซ้ายมาไม่โดนนะครับสำหรับหวังเว่ยเห่าเอากดข้อลงไปเอาโอ้โหเข้าไปครับโอ้ยเตะถึงสายระวังหัน เอาเมดแห้งเลยดิครับมวยจีนนี่เอาว่าจังไดสั่งเปียกแล่นไล่เอากรรมการเฮ้อเฮ้อ อีหยังที่นี่ เอาสิท่วงเวลาเฮ้อจังไดโอ้ย กรรมการก็ได้ เอาก็ต้องระวังมัดเนาะครับเพราะว่ามัดหนักเด้ ที่ธรรมดาที่มวยจีนไรนี่เอาแท่งกระจับระบาดนี่เอาจงใจได้ครับนี่ดูแล้วเป็นลูกจงใจนะครับนี่เอา เมดแท่งกันแล้ว
มันแท่งกระจับคอยพะนะ
โอ้ เอ้ยเป็นลูกจงใจแทงนะครับว่าหมดแรงแล้วหมดแรงเขาต้มแล้ว เอามวยคนนี้เป็นคนกระล่อนเติบดินี่ ว่าเป็นธรรมดานี่เอาจับตาดูให้ดีจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องรับรองไม่มีใครเดาถูก เอา ไม่มีใครเดาถูกถ้าไม่เคยดูมาแล้ว จับตาเบิ่งให้ดีเอาว่ายังไงเดินจ้วงแล้วนั่นแล้วเอาแท่งไส้โอ้ยเอาหนีไม่เป็นขบวนนะครับเนาะหนีไม่เป็นขบวนเอาเข้าดุกซ่วงกับพองกันเอาเตะเข้าดุกซ่วงกันแล้วไว้ทึ่งดึกซ่วงทึ่งบักแอวเฮ้อนั่นเฮ้อ เอาแลนไล่เลยแลนไล่เลย หมดแรงเอายืนอยู่ด้วยใจนะครับนักชกชาวจีนเนี่ยเอากรรมการขอเวลานอกยังอีกที่นี่เฮ้อ เอาเนี่ยทวงเวลาดิครับเนี่ยเอาถ้ามองว่าแจกใบเหลืองเนี่ยเป็นการทวงเวลาดิเนี่ย เพราะว่าโดนสองนับเนี่ยคะแนนนำมาแล้วนะ เนี่ย กรรมการเบื้องหน้าก็ยังพ่อใหญ่เสียงบันน้ำอ้อมเนี่ย <laughs> เอาเป็นการทวงเวลาชนิดหนึ่ง เพราะรู้ว่าโอ้โห แม่นหนังเรา back kick เข้าเต็มหำนะครับนี่แหละ back kick เนี่ยโอ้โห อีพ่อแม่ ปาติโทโอ้ เอาไม่ใช่ธรรมดานะครับ back kick ว่าแรงแล้วเดี๋ยวโดนท้องนี่เขาไส้ขาดวันนี้ เคยมีด้วยครับโดน back kick นี่ไส้ขาด เนี่ยโดนกระจับเนี่ย เอาผลปรากฏว่าเอากระจับแตกเลยนะครับเนี่ย โอ้ยแตกแล้วก็หนีบหำน้ำมันแล้วธรรมดาที่เนี่ยภาพซ่า เนี่ยเป็นลูกจงใจด้วยเนี่ย เอาตามคอมเมนต์ของชาวจีนนี่ว่าไอ้ เนี่ยมวยจีนเล่นสกปรกนี่ไอ้คอมเมนต์ของคนจีนนี่ ว่าหมดแรงอ่ะแล้วก็ แทงกระจับก้อนอันดับแรกอ่ะ ต่อมาก็เล่งกระจับมันอ่ะ คุณหมอว่าจะได้หามลงไปตัวโอ้ย มันสิธรรมดา เนี่ยเห็นว่าถือเข้าจนเลือนหมดแล้ว เบื้องหน้าเป็นตาสั่ง <laughs> มวยไทยชกต่อไม่ได้นะครับเพราะโดนเตะหำครับการโดนเตะหำคุณไม่รู้หรอกว่ามันจุกยังไงเพราะคุณเป็นผู้หญิงนะครับคุณไม่มีหำสำหรับคู่นี้ก็ผลปรากฏว่าตัดสินให้เสมอกันไปนะต่อมาหวังเว่ยฮาวมีโอกาสขึ้นชกกับบัวขาวบัญชาเมฆนักชกชาวไทยโดยการชกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2559 ที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก่อนอื่นเลยเนาะครับเนาะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมบัวขาวบัญชาเมฆนั่นแหละ เอาเปิดตัวด้วยเพลงบางระจันแต่ว่าถือเขาลบทิมแล้วก็บอกว่ามีลิขสิทธิ์บ่ให้เปิดแต่แล้ว เอาก็คิดว่าเป็นเพลงบางระจันเนาะพี่น้องเนาะ สิธรรมดาหรือบัวขาวนะนักชกจากอำเภอสำโรงทาบเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์พุ่นแหล้ว เอาเป็นคนสุรินทร์นะ พวนนะเห็นว่ากำลังจมม่นนี่นะไว้สมัยนี้ไผบ่หูจักบัวขาวกับโง่หลายเติมนะ เอาแต่เด็กน้อยเกิดไม่ออกจากท้องแม่ก็หูจักไหมเนาะ พอออกมากะบัวขาวบัวขาวบัวขาวเลย เอาอีดีแล้วเนาะมันสิธรรมดาเอาโอ้ยเบิ่งเปรียบเทียบสัดส่วนนะครับเนาะน้ำหนักส่ำกันนะครับ70 กิโลอายุบัวขาว34นะครับหวังเว่ยหาว27นั่นแหละเอาตีกันละตีที่นี่ โอ้ยเอา ยกแรกเริ่มขึ้นมาอย่างเร็วไวฟ้าวฝั่งกันแล้ว ดูรูปร่างนะบัวขาวสูงกว่านะครับ1 เซน ว่ายังไงหวังเว่ยหาวนะ ลองเบิ่งแล้วครับดำ .com มันสิธรรมดาบัวขาว ไว้ เตะสร้างตายมา40 ตัวคนละบัวขาวพ่วนนะเห็นบ่ เอาโดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้าเนี่ยโอ้โหออกได้รุนแรงพอๆกับแข้งขวา อีหยัง ทีบกระจับอีกละตีเฮ้ย วิบักกันนี่ไหมเอาหันถีบขึ้น <laughs> บัวขาวถีบกระจับขึ้นนั่นแหละ บ่ย่อมเสียเปรียบเนี่ยแบ็คคิกเนี่ย ระวังให้ดีนะครับเนี่ย มันเล่งใส่หำโดยเฉพาะอันแล้ว จดจดจ้องจ้องบัวขาวขยับมาโอ้ โหหมัดเดียวหมัดแรกเอาลงไปแล้ว
ซา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เอานับฮอดแปดเนาะครับเนาะเอาว่ายังไงโอ้ยเร็วเหลือเกิน เร็วเหลือเกินวันเถาะเอาขยับเข้าหาเอาโอ้ยกันคอถือว่าว่างหัน เขาแต้หูดังเสี้ยนเนาะพี่น้องเว้ย สะเทียนไปฮอดซักแก้วพุ่นแล้ว เอาต้อยมัดขัว เอาดูเหมือนจะกลัวเหลือเกินนะครับกลัวบัวขาวเอาเริ่มหน้าลาแล้วหน้าลาแล้วโอ้โหเตะโดนเข่าแล้วดังโป๊กเลยพี่น้องโอ้ยบ่แม่นหนักแข้ง สิฮักละติ ลองเบิ่งละบัวขาว เอาเล็กละเฮ็ดแข้งบัวขาว ที่ธรรมดาบ่ เอา เดินคู่แล้วคู่แล้วโอ้ยก้านคอก้านคอโอ้ยล้มทวนเลยพี่น้องเอากรรมการนับเช็คเนาะ
ซาสี่ห้าหก เจ็ด แปด แปดแล้วนะสูบอ
เอากรรมการให้ชกต่อนะครับเนาะโอ้ยเร็วไวฟ้าฝั่งสองนับไปแล้วสองนับไปแล้วเอาเข้ากกหูเข้ากกหูว่าจังไดค้างดังกระพ้องกันนั่นแหละ เอาต่อยเข้าลำตัวต่อยเข้าง่อนต่อนะเอาถอยว่าเป็นขบวนแล้วย่านแล้วย่านแล้วเฮ้อเฮ้อย่านแล้วว้าย ถอดใจแล้วที่นี่เอาหัวใจลงไปอยู่ที่ตาตุ่มมาแล้วฮ่าฮ่าล่องมือเสร็จแล้วก็บวกเขาแล้วนั่นเห็นบ่นะเฮ้อเฮ้อโดนเข้าค้างดังแยงโอ้ยจุกแล้วจุกแล้วจุกแล้วโอ้โห
โอ้ยยอมแพ้ ยอมแพ้
พะนะเอากรรมการนับเจ๊กเนาะซ่าอ้าวยุติการชกนะครับเนาะเพียงแค่ยกแรกนั่นแหละเอา ชนิดที่ว่าโอ้ย หาเงินง่ายแท้ฮ่า1 ล้านชกไม่ถึง3 นาทีโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย ไงคนจีนกันนาจืดจ้อยไล่อันละ ปากโปลกบกละกองเสีย เอา ล่องเบิ้งกันแล้ว เอานี่แฟนครับชาวจีน
ปวดเฉียวปวดเฉียว
เพื่อนนะ <laughs> เนี่ยมาดูภาพช้านะครับพี่น้อง นั่นเห็นปะ ว้ายเขากกหูแล้ว ดังปุกเลยว่างั้น ว่ามันทุบหัวปลาดุกกันเลยเนี่ย โอ้ยแอะแล้วเนี่ย เอาภาพซ่าเนาะครับเนี่ยเห็นปะ ทุบของงอนต้อนแล้ว เขางอนต่อเต็มๆลูกเนี่ยโอ้โหเตะเสยค้างดัง ใส่ค้างดังดังเสี้ยนแล้วว่างันน้อยเพื่อเลียดดังแตกละที เออ เลียดดังเล็กนั่นแหละออก นี่ลูกนี่จุกนะโอ้โหโดนเต็มแล่นนี้แล้วพี่น้องนี่จุกเลยนี่แล่นเลยนี่ ไปตั้งแต่ลูกนี้เอ้าสุดท้ายก็โดนเข้าค้างดังเต็มๆเลยเห็นบอลยกมือ
ยอมแพ้แล้วละอ้ายบัวพะนะ
เนี่ยฮะโอ้โห ก้มหัวไปรับแข้งเขาเนาะครับเนาะ เอา ไว้มาสิธรรมดาที่บัวขาว นี่เอา คือสายซ้ำเลยป่วนเห็นไหม ไว้บ่แม่นดังฮักละติ เอาผลสรุปแว่เนาะครับเนาะ
อาปัวเฉียวบังชาเมียกนะเป็นฝ่ายชนะเทียแค่อ่อยกแรกละโอ้ย อีพออีแม่เอ้ยเพื่อนเอ้ยปัวเฉียว
บัวขาวบัญชาเมฆนะครับมาก็ชนะน็อกไปอย่างง่ายดายตัว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ